สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map obby ที่แสนจะง่ายง่ายผ่านง่ายเล่นสบายผ่านได้ทุกคนนะฮะ ซึ่งหลายๆคนสงสัยว่าถ้า map obby นี้มันง่ายแล้วเนี่ยมันจะน่าสนุกตรงไหนนะฮะ ก็ map obby นะมันก็จะมีแบบว่ามี challenge นิดนึงนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราตายร่วงตกหรืออะไรก็ตามแต่นะ เราจะถูกเตะออกจาก map อืมฟังดูเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญน่าดูเลย แต่ว่าด้วยความที่อันนี้เป็น easy obby นะฮะแล้วก็คงจะไม่ถูกเตะแน่นอนใช่ไหมเผื่อหลายๆคนไม่เชื่อนะว่ามันเตะเราออกจาก map จริงๆนะเดี๋ยวผมจะโดดโชว์ให้ดูเออ อืมไปพักเบรกก่อนนะถ้าเกิดว่านายเล่นไม่ไหว ตามนี้ฮะ เราก็จะเด้งออกมาจาก map ทันที เออ ปัง อ่าแหละกลับมาแบบนี้ครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนี้ดูเหมือนจะมีแอดมินให้เรากดซื้อด้วยนะฮะ อู้ราคาไม่แพงเลย แต่ว่าแอดมินทำอะไรได้บ้าง ก็น่าทำให้การเล่น map นี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ไม่ต้องเล่นฮะ บินไปผ่านไปเลย แต่ว่าเราไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูดีกว่าด้วยความที่มันเป็นแบบ easy obby ไง ฉะนั้นเราคงจะไม่หลุดจากแบบนี้ง่ายๆ แล้วด่านนี้มีกี่ด่านก็น่าจะไม่กี่ด่านเดี๋ยวก็ผ่านแล้วแหละ ไปถ้าพร้อมแล้วก็ลุย นี่ด่าน easy obby สบายๆนะฮะ
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
เอ้ย โอ้ นายไม่ชอบ map นี้เหรอ แล้วเปล่าไม่ได้ชอบ เมื่อกี้เราสะดุดโหนี่ขนาดเป็น easy obby เนี่ย ยังยังยังร่วงได้ แต่เมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุนะเนื่องจากว่าเรารีบกระโดดมากเกินไปนะเลยโดนผลักตกนี่ปึ๊บพอไม่มีคนตัวนี้ก็จะสบายสบาย เดินไป เดินไปปึ๊บน่าง่ายดีไม่เห็นจะมีอะไรยากเลย นี่กระโดดผ่านอ่ะอ่าทำไมฉันกระโดดไม่ผ่าน แล้วก็ตายไป ความประมาทเป็นเหตุอาจทำให้เรานะฮะโดนเตะออกจาก map ได้ ปิ้งปองดูเหมือนว่า map นี้จะไม่มี checkpoint นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราหลุดนี้เราต้องมาเริ่มใหม่นะฮะ แต่ด้วยความที่นี้เป็น map easy obby ไงเลยทำให้แบบว่านี่ผ่านได้ง่ายๆ แป๊บเดียวจะจบแล้วเห็นไหม เราเล่นไม่ถึงห้าทีสองนาทีเราก็จะจบแล้วหรือเปล่า โอ้มีทางให้ไปต่อนะฮะ โอเคนึกว่าแบบจะจบแค่นี้ไปค่อยๆไปนะฮะจริงๆไม่ต้องค่อยๆไปก็ได้นะเพราะมันเป็น map ง่ายนะ อะไรๆมันก็ง่ายไปหมดอืมด่านไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายนะ นี่ชิวๆเลยนะฮะขึ้นชื่อว่าเป็น easy obby แล้วนะ เราจะไม่มีทางตกเป็นรอบที่สามแน่นอน รอบแรกนะฮะเป็นรอบสาธิตนะฮะรอบสองเป็นอุบัติเหตุเพราะแล้วเราจะไม่มีการตกรอบสามแน่นอน จะไม่มีการเห็นว่าเรา disconnect แน่นอนปึ๊บทางนี้มีอะไรเปล่าไม่มีนะฮะแล้วก็โดดไปปึ๊บ โอเค และไปยังช่องที่สามนะฮะ อืม ก็ยังดูไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ เส้นทางการเล่น obby ของเราในวันนี้อาจจะแบบว่าชิลๆนะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่ามันง่าย โอ้เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเราจะดันได้ เอ้ยหวัดดีหวัดดี เมื่อกี้เราจะดันสักหน่อยแต่เขาดันรู้ตัว เฮ้ย เงี้ยวปุ๊บ เงี้ยว เงี้ยวง่ายมากเลยอ่ะ แน่นอน เพราะมันขึ้นชื่อว่า easy obby แล้วถ้าใครตกแบบนี้นี่ก็คือแบบร้องอ่ะ เพราะต้องไปเริ่มเล่นใหม่ ผมว่านะเราอาจจะเล่น map obby แบบนี้จบได้อย่างรวดเร็วแน่นอน เพราะนี่ก็ผ่านไปเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบเกือบอะไรนะฮะ เราอย่าประมาทนะ แม้จะเป็น obby ที่เล่นง่าย แต่เราก็มีโอกาสตกได้มาบล็อกต่อไป อ่า ชิวๆถ้าเกิดว่าใครต้องการความยากนะฮะแบบนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะ เพราะแบบนี้เป็นแบบ easy ตึ๊บผ่าน แล้วต่อไปก็เป็นด่านเลเซอร์ โอ้สบายแล้วฮึบแล้วก็กระโดดปึ๊บเย่นี่แล้วก็เป็น obby พีระมิดปึ๊บโอเค แล้วก็อันนี้เป็นเขาวงกตผมเองก็ไม่รู้กันนะว่าจุดประสงค์ของคนทำแบบนี้เขาทำแบบนี้มาเพื่ออะไรนะทำ obby ง่ายๆให้เราเล่นนะฮะอาจจะแบบเพื่อลดความคลายเครียดไงแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ก็เครียดอยู่นะเพราะเราก็เล่นมาไกลแล้วตอนนี้นะก็เป็นระยะเวลาห้านาทีผ่านไปนะเราก็ยังเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะไม่แน่นะเบลล่าจะหยุดทำไมเนี่ยแล้วถ้าเกิดใครเดินชนนี่มีโอกาสตกได้เนี่ยตอนนี้ผมชักอยากรู้แล้วว่าปลายทางของเรานั้นมันจะมีอะไรตอบแทนให้เราฮึบ ฮึบ โอเค obby เริ่มมีความ advance นิดนึงแล้วนะฮะนิดนึงแบบนิดนึงแต่ก็นี่นะ easy obby เติมเติมเอ้ย อ๋อเมื่อกี้เหม่อเหม่อนิดนึงฮะเกือบตกแล้วโอเคต่อไปอันนี้น่าจะสุดสายปลายทางเราแล้วเรามั้งเนี่ยใช่ไหมเนี่ยดึง ดึงดึงโอ้โหยังไม่สุดสายปลายทางนะยังมีอีกนะโอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่ยี่สิบห้าแล้วนะฮะก็เดินทางมาไกลพอสมควรเลยนะคลิปนี้จะจบลงนะฮะเมื่อเราตายนะโดนเตะออกจากแมปหรือไม่ก็เราไปถึงจุดหมายปลายทางเงี้ยว ปึ๊บตรงนี้มีแสงไฟอ่ะมันมันเหยียบได้ปะเนี่ยถ้าเหยียบได้เนาะมันโดนครอบอยู่นี่เหยียบได้สบายนะสบายสบายง่ายๆอ่าตรงนี้เริ่มแบบมีความ advance แล้วนิดนึงนี่นิดนึงก็เดินค่อยๆเดินปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ค่อยๆไปปึ๊บจริงๆเราถ้าเราใช้ shift อาจจะง่ายเกินไปเราใช้แบบนี้ดีกว่าธรรมดาอันนี้มันก็แบบว่าง่ายแล้วนะเราก็เพิ่มความ challenge ให้ตัวเองนิดนึงนะฮะโดยการแบบว่าไม่ใช้ shift lock เดี๋ยวมันจะจบไวไปโอ้ตรงนี้เริ่มยากขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วแต่มันมันมันยากอีกนิดนึงมาทุกด่านเลยนะแต่เราก็ผ่านอะไรผมอยากรู้ว่าสุดสายปลายทางของแบบนี้นี่มันมีกี่ด่านปึ๊บ ปึ๊บ เพื่อผ่านแล้วเนี่ยแหละโอ้อันนี้แบบเริ่ม advance แบบแสงสว่างอันนี้แต่ว่าก็ง่ายเออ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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคเริ่ม advance แต่ก็ยังไม่ยากเกินความสามารถนะฮะนี่นะสิ่งที่จะทำให้เราปวดหัวได้ก็คือถ้าเราตายนะเราต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ด่านที่หนึ่งเลยนะตอนนี้เรามาไกลมากแล้วยี่สิบห้าด่านเดินทางไปอย่างง่ายดายชิลครับชิลถึงแม้จะมีคำขู่ที่บอกว่าถ้าเราตายเราจะโดนเตะออกนะแต่ด้วยความที่เป็น obby ง่ายก็สบายใจได้ฮะเราผ่าน ดูเหมือนว่าตอนนี้ด่านที่ทุกคนไปได้สูงสุดก็อยู่ที่ยี่สิบห้านะฮะซึ่งเป็นเราเองเนี่ยที่อยู่อย่างที่ยี่สิบห้า ปึ๊บ เอ้ยด่านนี้มันเอ้ยอ๋อไม่มีอะไรโอเคเอ้ยเชือกดูเหมือนว่าจะชนได้นะทะลุผ่านได้หรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้อ่าเชือกทะลุได้โอเคด่านนี้นะเป็นด่านที่อาจทำให้หลายคนแบบว่าตายได้แต่ว่าก็ฮึบ ฮึบไม่ผ่านโอ้โห เอาแหละนะฮะเดินทางต่อนะฮะเส้นทางเรายังอีกยาวไกลไม่รู้เหมือนกันว่ามันยาวไกลแค่ไหนอื้อฮึบเลเซอร์นี้น่าจะโดนไม่ได้ฮึบปึ๊บปึ๊บโอ้เกือบอ่าผ่านแล้วนะสำหรับด่านที่ยี่สิบห้าชิวฮะหวังว่าข้างบนคงจะเป็นจุดหมายปลายทางของเราหวังว่าด่านนี้คงจะจบแล้วนะเพราะว่ามันง่ายเหลือเกินโอ้ยังมีต่อนะฮะยังมีต่อเรื่อยๆเลยนี่เราก็โดดไปนะอยากรู้จริงๆนะเนี่ยว่าปลายทางของเรามันจะหน้าตาเป็นยังไงทำไมด่านมันยังตันที่ยี่สิบห้าผมว่าน่าจะมาไกลเกินยี่สิบห้าแล้วเนี่ยเหมือนแบบว่าทำไมยิ่งเล่นแบบไม่มีอะไรคืบหน้าเลยเราอยู่ที่ด่านยี่สิบห้ามานานแล้วนะผมเองก็รู้กันว่าเมื่อไหร่เราจะได้ขึ้นเป็นด่านที่สามสิบสามเอ็ดทักทีหรือว่าจริงๆแล้วแบบแค่มาถึงด่านที่สิบห้าก็เพียงพอแล้วไหนดูซิมีเบสอะไรที่เราแบบเก็บไปแล้วบ้างอืมน่าจะมีอันนี้ที่เราเก็บไปแล้ว Thanks for playing แล้วก็เหลือนี้ complete obby นะมีคน complete ไปแล้วเมื่อวาน สามพัน คนโอเคแล้วเราก็จะเป็นคนที่ complete ในวันนี้ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องเดินทางอีกไกลแค่ไหนนะเพราะว่ารู้สึกว่าเล่นไปเล่นมามันมันไม่หยดจบง่ายๆแน่นอนโอ้โหยังมีอีกเรื่อยๆนะอ่ะแหละเราต้องจบแบบนี้ให้ได้เออเราจบแบบนี้แล้วเราก็จะจะอะไรเราก็จะได้เบสนะฮะแล้วเราก็จะจะอะไรอีกอะได้เบสจากด่านแปลกๆก็เป็นเลยเอ้ย ฮะเอ้ยเราไม่ตายเดี๋ยวนะเราไม่ตายเกิดอะไรขึ้นทำไมเราไม่ตาย skip stage เลยละกันโอเค skip stage success ปึ๊บอ้าว what คือเราเสียตังค์มาเพื่อให้มัน delay ตายแค่นี้นะเฮ้ยเรา skip stage แล้วเอ้าโอ้โหเราเสียตังค์เพื่อให้มาตายข้างบนนี่นะอ้าวอุตส่าห์จะไปโอ้โหอุตส่าห์ไปได้แบบไกลมากแล้วโอ้โหคิดว่าข้างหน้าอีกไม่นานก็จะจบแล้ว ดูเหมือนว่าการเดินทางใน Easy Obby Map นี้นี่คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้นะฮะเราดันไปตายด่านข้างหน้าตายแบบตกไม่ตายนะแต่พอข้ามด่านตายเลยคืออะไรเนี่ยโอเคสำหรับด่าน Easy Obby ที่ถ้าคุณตกตายหรืออะไรก็ตามคุณก็จะถูกเตะในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะอ่าแล้วก็สำหรับใครที่ผ่าน obby นี้แล้วนะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะว่าด่านนี้เนี่ยมันง่ายมากแค่ไหนจริงๆด่านนี้มันง่ายมากเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะลองแบบ challenge ตัวเองแบบว่าเล่นแบบไม่ตายก็มาลองเริ่มจากเล่นแบบนี้ได้นะฮะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ